อัปเดตทุกข่าวการซื้อขายนักเตะต้องที่คนคอบอลเท่านั้น ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2025 เสือเหลืองคุยสิงลงตัวเซ็นชุกวูเมกา 25 ล้านยูโร บริษัทดอร์ทมุนด์พบข้อตกลงกับเชลซีแล้วสำหรับการสัญญากับคานี่ชุกวูเมกาแบบถาวรในราคา 25 ล้านยูโรรวม add-on เป็นที่เรียบร้อยดอร์ทมุนด์เคยยืมชุกวูเมกาไปใช้งานในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วและต้องการจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมแบบถาวรมาโดยตลอดท้ายที่สุดพวกเขาพบกับข้อตกลงที่จะสัญญากับกองกลางวัย 21 ปีด้วยค่าตัว 25 ล้านยูโรหรือประมาณ 21.6 ล้านปอนด์รวม add-on อีกทั้งเชลซียังสอดเงื่อนไขสำหรับส่วนแบ่งค่าตัวในอนาคตเอาไว้ด้วยทั้งนี้นักเตะได้รับอนุญาตให้เดินทางไปเยอรมันเรียบร้อยแล้วโดยการตรวจร่างกายจะมีขึ้นภายในวันนี้สำหรับชุกโวเมกานั้นย้ายมาร่วมทีมเชลซีเมื่อปี 2022 และผ่านการลงสนามให้กับสิงห์บลูส์ไป 32 นัด แต่ซีซั่นที่แล้วเขาลงเล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกและคาราบาวคัพไปแค่ 5 นัดเท่านั้น ก่อนถูกปล่อยยืมไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ บิ๊กไลซิกเผยดิวซิมอนส์สิงห์บลูยังห่างความเป็นจริงเยอะ มาเซลชาเฟอร์ผู้จัดการกีฬาของแอร์แบลไลซิกออกมาเผยว่าการเจรจากับเชลซีในดีลของซาฟีซิมอนส์นั้นยังคงห่างไกลจากความเป็นไปได้อยู่มากเชลซีเจรจาเพิ่มเติมเพื่อสัญญากับซิมอนส์ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ไม่สามารถตกลงค่าตัวกับแอร์แบลไลซิกได้ซึ่งพวกเขาต้องการเงินค่าตัวรวม 70 ล้านยูโรสโมสรในบุนเดสลีกาเยอรมันได้ปฏิเสธข้อเสนอแลกตัวซิมอนจากเชลซีไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งทำให้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูอาจจะได้ย้ายกลับไปอยู่กับต้นสังกัดเดิมอย่างสโมสรแอร์แบลไลซิกซาเฟอร์ผู้จัดการกีฬาของไลซิกยืนยันว่าสโมสรจะไม่ขวางทางซิมอนส์ในการย้ายไปอยู่กับเชลซีแต่ยืนกรานว่าข้อตกลงจะต้องเหมาะสมสำหรับทุกๆฝ่ายสโมสรเราเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปว่าช่วยให้นักเตะได้ยกระดับก้าวไปอีกขั้นเขาได้แสดงความปรารถนาจะย้ายไปสู่อีกขั้นของอาชีพโดยพื้นฐานแล้วเราเปิดกว้างและจะไม่บล็อกผู้เล่นคนใดเลยแต่เฉพาะในกรณีที่เงื่อนไขและตัวเลขทั้งหมดเหมาะสมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องซึ่งตอนนี้ยังไม่เป็นเช่นนั้นถ้าเราสังเกตเห็นว่าสถานการณ์กำลังไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเราก็พร้อมจะถอดผู้เล่นออก 1-2 เกมจนถึงตอนนี้ยังไม่เป็นเช่นนั้นและนั่นคือสาเหตุที่เขายังได้ลงเล่นอยู่ซาเฟอร์ร่ายยาว แม็กโทมิเน่รับบทพ่อสื่อชวนฮอยลุนซบนาโปลี สกอตต์แม็กโทมิเนอดีตแข้งลูกหม้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีบทบาทสำคัญเป็นพ่อสื่อชักชวนลาสมุสฮอยลุนให้ย้ายมาค้าแข้งกับนาโปลีฮอยลุนได้รับการแจ้งว่าเขาสามารถย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการสัญญากับเบนจามินเชสโกกองหน้าตัวเก่งคนใหม่เข้ามาเสริมทัพโดยหัวหอกทีมชาติเดนมาร์กรายนี้ยังคงลังเลที่จะย้ายออกไปเพราะยังคงมุ่งมั่นจะอยู่ต่อเพื่อพิสูจน์ตัวเองแต่หลังจากไม่ได้ลงเล่นในเกมเปิดฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกเขาก็เปิดรับโอกาสการกลับไปเล่นในอิตาลีอีกครั้งเอซีมิลานเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่แสดงความสนใจแต่นาโปลีดูเหมือนจะเป็นตัวเต็งในการคว้าตัวโดยที่มีความกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีมหลังต้องเสียโรเมลู ลูคากูไปเนื่องจากอาการบาดเจ็บสำหรับแม็กโทมิเนได้เล่นร่วมกับฮอยลุนเพียงหนึ่งฤดูกาลก่อนจะออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วเพื่อมาร่วมทีมยักษ์ใหญ่ของอิตาลีโดยแข้งทีมชาติสกอตแลนด์รายนี้ทำผลงานได้อย่างสุดยอดในฤดูกาลแรกและกลายเป็นขวัญใจจากแฟนบอลอิตาลีขณะที่เขาช่วยให้ทีมคว้าแชมป์เซเรียอาได้สำเร็จนาโปลีหวังจะโน้มน้าวใจให้ฮอยลุนตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งเช่นเดียวกันและมีรายงานว่าแม็กโทมิเน่ได้ติดต่อกับกองหน้ารายนี้เพื่อชักชวนให้เขาย้ายมาร่วมทีมที่เนเปิลส์คอริเอเล่เดโรสปอร์ตรายงานว่านาโปลีกำลังใกล้บรรลุข้อตกลงกับฮอยลุนมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่แม็กโทมิเน่ได้ติดต่อกับเขาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารายงานระบุว่าการพูดคุยครั้งนี้น่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการเผด็จศึกของนาโปลีให้อดีตดาวเตะของอาตาลันตาย้ายมาร่วมทีมทางนี้ฮอยลุนเองก็ผลักดันให้มีการย้ายทีมแบบยืมตัวแต่เขาต้องการให้ใส่ออปชั่นบังคับซื้อขาดอย่างถาวรในช่วงซัมเมอร์หน้าเอาไว้ด้วย ลือหึงอีกรอบตัวแทนบรูโน่ดอดคุยอัลอิติฮัด มีรายงานว่าตัวแทนของบรูโน่แฟร์นันส์ได้พบกับเจ้าหน้าที่ของอัลอิติฮัดอีกหนึ่งสโมสรจากซาอุดิอาระเบียเพื่อตรวจสอบถึงความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ก่อนหน้านี้กัปตันทีมแมนยูเคยตกเป็นเป้าหมายของอัลฮิลาลอีกทีมดังจากซาอุดิโปรลีกซึ่งพร้อมมอบสัญญามูลค่าถึง200ล้านปอนด์ให้กับเขาตลอดระยะเวลา3ปีและหากครั้งนั้นแฟร์นันส์เลือกย้ายออกจากแมนยูปีศาจแดงจะได้รับเงินเข้าคลังถึง100ล้านปอนด์แต่นักเตะทีมชาติโปรตุเกสกลับปฏิเสธโอกาสดังกล่าวส่วนตอนนี้อัลอิติฮัดเป็นอีกหนึ่งทีมล่าสุดจากซาอุดิอาระเบียที่พยายามจะกระชากตัวเขาออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดรายงานจากเดอะซันระบุว่าการเจรจาระหว่างยักษ์ใหญ่ของซาอุกับตัวแทนของบรูโน่แฟร์นันส์ได้เกิดขึ้นแล้วโดยการเจรจาดังกล่าวได้รับการอธิบายว่าเป็นไปในทิศทางบวกรายงานเสริมว่าแฟร์นันส์อาจจะพิจารณาย้ายทีมหากอัลอิติฮัดพร้อมเสนอสัญญามูลค่า33ล้านปอนด์ต่อปีให้กับเขา ไก่คลั่งทุ่ม 70 ล้านยูโรหวังซื้อปาสแต่โดนปัด ท็อตแนมสเปอร์ยื่นข้อเสนอมูลค่า 70 ล้านยูโร หรือประมาณ 61 ล้านปอนด์เพื่อขอคว้าตัวนิโก้ปาส เพลย์เมเกอร์อนาคตไกลของโคโมแต่ทางสโมสรจากกาโชเซเรอาปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากพลาดเป้าหมายอย่างเอเบริชิเอเซ่ที่เลือกไปอยู่กับคู่แข่งร่วมกรุงลอนดอนอย่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแบบน่าเจ็บปวดสเปอร์ก็หันมาโฟกัสที่ปาสเป็นเป้าหมายหลักแต่เจ้าตัวต้องการอยู่เล่นให้กับโคโมต่ออีกหนึ่งฤดูกาลก่อนกลับไปที่เรอัลมาดริดต้นสังกัดเดิมที่ยังมีเงื่อนไขซื้อกลับอยู่ตามการรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนระบุว่าไก่ได้ทองเพิ่งโดนปฏิเสธครั้งที่ 2 หลังจากการยื่นข้อเสนอครั้งแรกมูลค่า 40 ล้านยูโรหรือราว 34.6 ล้านปอนด์ก็ถูกบอกปัดไปแล้วเช่นกันเพราะโคโมไม่อยากเสียกองกลางอาร์เจนตินในตอนนี้แม้ปาสจะอยากเล่นให้กับโคโมต่อในซีซั่นนี้แต่เจ้าตัวก็วางเป้าหมายกลับไปเรอัลมาดริดในระยะยาวโดยที่ราชาชุดขาวเสนอเงื่อนไขซื้อกลับไว้ตั้งแต่ตอนปล่อยให้กับโคโมเมื่อปีที่แล้วว่าสามารถยื่นข้อเสนอเทียบเท่าหากมีสโมสรอื่นยื่นมาทาบทามในช่วงหน้าร้อนนี้นอกจากนี้ยังมีออปชั่นซื้อกลับที่ราคา 10 ล้านยูโรในช่วงปี 2026 ซึ่งเรอัลมาดริดวางแผนจะใช้เงื่อนไขนี้อย่างแน่นอนฐานีดาวรุ่งในวัย 20 ปีเพิ่งโชว์ฟอร์มเด่นในเกมล่าสุดที่เจอกับลาซิโอด้วยการทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์พาโคโมเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 แมนยูรอรับโกใหม่ใกล้ปิดดีลลัมเมนส์รอเคลียร์เรื่องค่าตัว สื่อดังเผยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้าปิดดีลในทวารคนใหม่หลังจากตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเซนเนอร์ลัมเมนส์เหลือเคลียร์เรื่องค่าตัวกับต้นสังกัดคาดดีลสะเทือนตลาดพรีเมียร์ลีกฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความคืบหน้าในการคว้าตัวเซนเนอร์ลัมเมนส์ในทวารชาวเบลเยียมแต่นักเตะไม่ได้ลงเล่นตัวจริงให้กับรอยัลแอนต์เวิร์ปที่เล่นเจอกับเมเชเลนในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโรมาโนโพสต์ข้อความผ่าน X ระบุว่าเซนเนอร์ลัมเมนส์หลุดจากรายชื่อตัวจริงของรอยัลแอนต์เวิร์ปในวันนี้ขณะที่การเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังคืบหน้าในทวารเบลเยียมตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแมนยูแล้วทั้งสองสโมสรใกล้ตกลงเรื่องค่าตัวเดี๋ยวนี้มีความคืบหน้าอย่างมากเหยี่ยวข่าวระดับ tier 1ระบุ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel คนคอบอลเช่นเดิม